นี่ เอาไปซุปบ่ดอกผักติ้วด้วยเนาะแม่นบ่ ห้องผักติ้วคือเดียวบ่
แม่นอยู่ 5,000เบิดนี่ฮะทงละ5,000ชื่อโลด
อ๋อ ทงละ 5,000 ซื้อโลดไข่มดแดงไข่มดแดงกระดอกกระเดี้ย ไข่มดแดงซื้อเด้อ ถ้วย 10,000 ดิ
10,000 กีบ
10,000 กระตบมันแน่นๆไหม
ตบ
<laughs> ซื้อของให้นางเอก ตลาดนัดบ้านสีทองบอกคนคือหลายแท้ โอ้เป็นตลาดอะไรครับทุกๆคนครับ โอ้นี่ โอ้เป็นตลาดนัดครับทุกๆคนครับเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งจักหน่อย อันนี้เขาห้องตลาดนัดบ่ตลาดนัดบ้านสีทองบ่
มาคำเห่า
ฮะ
คำเห่า
ขามเท่า เอาสีทองกลายมาแล้วบ่
ได้มาแล้วคุณ
กลายมาเนาะบ้านขามเท่า อ๋อทุกคนครับเดี๋ยวผมก็พาเขาไปเบิ่งครับทุกคนก็ผ่านทางมาพอดีว่าสิไปบ้านสุยครับก็พาแวะตลาดนัดซะก่อนครับตลาดนัดบ้าน บ้าน
บ้านคำเห่า
ขามเท่าเนาะ
เจ้าเมืองจำพร
<laughs> เมืองจำพร
ไป ซื้อใส่รถเจ้าน่ะ เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวเนาะเดี๋ยวเราไปย่างเบิ่งกับทุกคนครับ นี่ โอ้อันนี้เพิ่นได้หยังน้อนี่ ไปเบิ่งเด้อครับเพิ่นสิได้หยังมาขาย อ๋อบักม่วงบักม่วงบักขามบักสาลี่ <laughs> ม่วงบักขามบักสาลี่มาขาย โอ้บรรยากาศตลาดนัดครับเป็นตลาดนัดแบบบ้านๆครับทุกๆคนครับ ก็มีผักมีหญ้ามีทั่วไปทุกสิ่งทุกอย่างบ้านเฮาครับ
บ่จะว่าพื้น
คนหลายขนาดเลย
บริสุทธิ์ยานะ
คนหลายขนาดเลยก็มีทุกสิ่งทุกอย่างครับก็เป็นพวกผักหญ้าทั่วไปอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นครับเป็นลูกชิ้นแล้วก็เป็นบักฮุ่งครับนี่บักฮุ่งใส่รถขายแบบดีเลยซื้อเบิดรถได้อยู่บ่นี่ซื้อแล้วเอารถไปเลยนะ <laughs> ได้ว่า รถ500ก็ขาย เว้าหยอกก็เล่นเพิ่นครับเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีครับอันนี้ก็เป็นเขียงหมูครับขายหมูตัวนี้ แม่ค้าขายหมูตัวนี้ก็แม่ค้าเพิ่นขายผักขายหอม <laughs> อันนี้ก็เป็นเครื่องของเล่นเด็กน้อยครับ เดี๋ยวเราสิเบิ่งทีละข้างครับเบิ่งฝั่งขวาซะก่อนเราก็จังสิเบิ่งฝั่งซ้ายครับ ก็ของปงของปลาก็อาจจะมีครับอย่างเช่นพวกไข่มดดงมดแดงครับก็อาจจะมีทุกๆครับ อันนี้น่าจะเป็นของไส้ครับ ของไส้พวกยุงยาแว่นตา สายชาร์จหมดนั้นอันนี้ก็เป็น หอมแดงกับกระเทียม เป็น ผักพื้นบ้านครับทุกคนครับ โอ้คักๆนี่ เอาไปซุปบ่ดอกผักติ้วด้วยเนาะแม่นบ่ ห้องผักติ้วคือเดียวบ่
แม่นอยู่ 5,000เบิดนี่ฮะทงละ5,000ชื่อโลด
อ๋อ ทงละ 5,000 ซื้อโลดติ มันสิไปเฮ็ดกินไสล่ะซะแม่เอ้ย
อ้าย เห็ดกินอยู่เฮือนที่สั้นแล้วยังบ่มีผู้เห็ดบ่เนาะ
อันนี้ก็ไข่มดแดงครับไข่มดแดงของป่าด้วยนะของป่าคือกันผักติ้ว ห้องผักติ้วคือกันอยู่บ่ ติ้วคือกันเนาะ
มาแต่ทางใดเนาะ
สกลนคร บ่มาซื้อหยังมาซื้อหยัง เฮ้ยสิได้ย่างเป็นหมู่ผู้สาวนี่แล้วเนาะไปเนาะคือเด้เนาะให้เป็นนางเอกให้อ้ายนี่น่าจะคลิปได้อยู่บ่เอ้ย
มื้อนี้คนบ่หลายเขาเจ้าไปขายเครื่องอยู่บุญ
อ๋อมีบุญคนเลยบ่หลาย ไปขายเครื่องอยู่บุญพร้อม
เจ้าวันจันทร์วันพฤหัสคนสิหลายอยู่ แต่วันนี้เขาเจ้าไปขายเครื่องเลยร้านเสื้อผ้าเลยบ่ได้มานะ
ห้างเสื้อผ้าก็บ่ได้มาส่วนมากก็จะมีแต่ของกินเฮานี่เนาะ ของกินผักหญ้าบ้านๆเฮาครับ
แม่น
น้องลามีหยังแนะนำเป็นพิเศษอยู่บ่ของปรุงของป่าบ่นั่น
มีอยู่คือสิบ่หลายคืออยู่บ่อนอื่นเนาะ อยู่ส่วนอยู่นี่มันก็สิมีอยู่ปลามีหมักถั่วมีหยังเป็นของธรรมชาติบ้าน
อ๋อ ของธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะก็คือนี่กับปลานิ่นเด้อนี่
แม่นปลานิล
ปลานิ่นธรรมศาสตร์
มีหน่อ ไม้
แม่นบ่เอ้ายามนี้คือมีหน่อไม้
มีหน่อไม้แบบ มันโป่งออกตามแหนงมัน
ไม่ปลูกบ่ ปลูกอยู่แต่ว่ามันขึ้นธรรมชาติของมันบ่ได้เฮาบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เกลือบ่ได้รดน้ำเนาะ ธรรมชาติครับ กะ
มีไข่มดแดง
ไข่มดแดงนี่
ฟองละ10,000
ฟองละ 10,000 10,000ก็เป็น20 บาท ถ้าแม่นอยู่ไทยก็ประมาณสัก50 บาทเขาขายฮะ20 บาทขายบ่ได้ซ้ำนี่
แม่นบ้านเฮามันบ่อึดเลย
ถ้าแม่นเงินบาท
แต่อยู่ไทยคือสิหายาก
แต่ หายากหายากหายากเป็นของแพงเลยเด้ ของแซ่บเลยเด้ ชาวบ้านนี่ บ่ค่อยกล้าซื้อกินอยู่ไทยมันแพง <laughs> นอกจากคนมีเงินเพิ่น ไปเอาก็ไปกันต่อครับเดี๋ยวน้องลาเพิ่นพาเลาะครับมื้อนี้มีโอกาสดีสาวลาวพาเลาะตลาดทุกๆคนครับ ตลาดบ้านขามเฒ่าอันนี้ก็เป็นปลาธรรมชาติคือกัน
ปลาสู
บ้านเจ้าห้องปลาหยังนี่ ปลาสูตรอยู่บ่สูตรคือเดียวเนาะ ปลาสูตรครับทุกคนครับสุปลาสูตรนี่เพิ่นนิยมเอาไป
แกง
ลาบก็ได้เนาะไปก้อยบ่ ฮะ
เขาลืมแบบเขาจำติดตามเพจเจ้านะเลย
คนใดจักแมนหรือบ่จักแมนจักบ่เว้าไปเลย
ยาสะ
ฮะ
มาว่าเลยสะ
เออ โอ้กินเป็นตาแซ่บกระดอเนาะสมใหญ่สมพี่กระดอเจ้าก็ได้ <laughs> นี่ผู้บ่กินนะ
เจ้าอย่างเงี้ยมันเดินจังเลยอัน
กินแล้วนี่ค่ะ
ผู้อยู่เฮือนเขาจิ
<laughs> เออ ไปเดี๋ยวคอยไปก่อนเด้อ
ต้องได้เห็นแหละวะ
เปิดเบิ่งเดี๋ยวคอยย่างลบมาเปิดเบิ่ง มันแมนอยู่บ่ สุดละโอ้จริงๆก็จะมีเต็มไปพุ่นเลยเต็มไปพุ่นเบิดเลย
ขายเครื่องคนหลายแต่มื้อนี้ก็จะไปบุญ
มื้อนี้คนบ่หลายมีบุญมีหยังเนาะ
มานั่งก็ได้
วันจันทร์บ่ คนสิหลาย ตลาดนัดบ้านขามเฒ่าเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว โอ้โชคดีครับทุกๆคนครับมีนางเอกพาเลาะ ตลาดครับ เฮ้ยเพิ่นก็เป็นเจ้าของตลาดเป็นคนดูแลอยู่นี่แหละเนาะเก็บค่าทงค่าที่ก็แม่นได้นี่
มาหลายปี
โอ้ บ่ อู้เห็ดหูหนูอันนี้ก็ไปแกงใส่หน่อไม้ไปแกงใส่หยังได้เนี่ย
หน่อไม้ใส่หยังก็ได้แนว
ใส่ต้มจืดใส่อันนั้นก็แซ่บเนาะ
ผู้มักผู้บ่มักนะมันก็แซ่บ
เอาไป พงไปพัดนี่ก็ได้เห็ดหูหนูนี่แซ่บคือกัน แต่ว่าทุกมื้อนี่เด็กหน่อยสมัยใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตลาดใน ทั่วๆไปนี่ก็สิเริ่มหายากครับเห็ดหูหนูครับ เพราะแต่บ่ฮู้จักเด็กน้อยสมัยกูมื้อนี้
แม่น จัก
ก็คนเฒ่าผ้ากินผ้าเก็บผ้าขาย
แซ่บใส่กันทำไม
ผักก็งามงามคือนางเอกผมเนาะ <laughs> ไปเอาไปต่อ
มาแล้วพี่อ่ะ
โอ้นี่ไข่มดแดงไข่มดแดงไข่มดแดงกระดอกกระเดี่ย ไข่มดแดงซื้อเด้อ ถ้วย 10,000 ดิ
10,000 กีบ
10,000 กระตบมันแน่นๆไหม <laughs> โอ้กระดอกกระเดี่ยครับ บรรยากาศครับทุกท่านครับเป็นตลาดแบบบ้านๆครับตลาดพื้นบ้านของ ชนบทในสปป.ลาวครับทุกคนครับเป็นตลาดนัดบ้านขามเฒ่าเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับทุกคนครับ ไปขอบใจเด้อขอบใจเด้อ โอ้อันนี้ก็แห้งหลาย ไข่เต่า ไข่เต่าสีม่วงสีม่วงนี่ใส่บักกะนี่นี่มันม่วงนี่เอาให้ข่อยเนี่ยจัก ขายจังไดเกาะ
10 ลูก
ฮะ
10 ลูกหา
10 ลูก 5,000 เอาเท่าไหร่เจ้าจะเอาเท่าไหร่
10,000 พุ่น
เดี๋ยวน้องซื้อปันกันเอา
บ่ไอซื้อเองไอซื้อให้เจ้ากินครับเป็นนางเอกเอา10,000นั่นล่ะ
เอาที่ท่านเราลูก
10,000มันก็ได้20ลูกเนาะ20ลูก
มันเมื่อยครบมันก็อยู่ทุกวันอะไรหมดแดง
ฮอดบ่วะ
ตอนสามเมื่อไป
ใจเด้อ
ซื้อของให้นางเอก นางเอกเมื่อกิน ขอบใจขอบใจคือเดียว
ขายเครป
ขายเครปอันนี้เครปบ่ว่าแต่อยู่ไทยอยู่ลาวครับมีคือกันครับทุกๆคนครับขายเครปครับทุกๆคนนะเอาอยู่บ่ น้องลาเอาอยู่บ่บ่กินเนาะ น้องลาเพิ่นบ่กินของพวกนี้ครับเพิ่นกินเนี่ยแต่ไข่มดแดงบอกห้อยขมบอกไอ้นั่นไปสั่นนะ
นี่คือไง มะเขือทอดกล้วย
อันนี้ก็กล้วยทอดทอดกล้วยไปไสบัดนี้เฮา
เมื่อไรไม่ได้เขาห่านขายเขา
โอ้หาขายข้าวเจ้าบ่
ของน้าบ่าว
โอ้ของน้าบ่าวเจ้า โอ้ อันนี้มีแต่เครือญาติเบิดที่คันนี้อยู่แถวนี้แถบนี้ ที่เนี่ยก็แม่นเบิด โอ
โดยมันจะยาวไป้จนหอดพุ่นแหละ
ยอดสุดถนนฟังหุ่นเลย โอ้เป็นเจ้าของตลาดเลยบ่แน่ครับ
อ่ะซิม
ในอนาคตต่อไป
เบิ่ง
อาจจะเป็นอาซ้อใหญ่ครับนี่
หลานหน่อย
<laughs> อาจจะยกระดับขึ้นไปต่อไปนี่คือตอนนี้เนี่ยเบิ่งแล้วมันก็เป็นตลาดที่ทุกๆคนฮู้จักแล้วครับจักปีแล้ว
10 ปลายปีเหรอ
ป๊าด คือมีคู่มือบ่
มีวันจันทร์วันพฤหัสวันเสาร์แต่วันเสาร์
จันทร์พฤหัสวันเสาร์วันเสาร์คนสิบ่หลาย มี3มื้ออาทิตย์หนึ่งมี3มื้อ
โดยนั่นแหละ
ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ทุกคนแถบชุมชนแถบนี้ก็จะฮู้จักเบิดแหละครับ
แม่นก็เจ้ามันก็สิมีหลายบ้านมาเนาะ หมู่บ้านเดี๋ยวนี้ก็เจ้าก็สิมาลงนี่
จะมาลงถ้าแม่นยามบ่มีบุญมีหยังก็เสื้อผ้าแต่หยังก็สิมาลงพร้อมเต็มหมด
มื้อนี้บ่มีเสื้อผ้าไปบุญเมิดไปขายอยู่บุญ
บ่มีเสื้อผ้า เอ้าว่าแล้วเฮาก็ซื้อขนมมาเรียบร้อยแล้วซิมให้อ้ายเบิ่งแหน่
ไข่เตา
เฮ้ยแซ่บอยู่อะ
แซ่บหลาย
<laughs> แซ่บหลาย แดดร้อนๆแต่ว่าก็ชื่นใจขึ้นมาน้อยหนึ่งครับทุกๆคนครับ <laughs> โชคดีได้มาพ้อน้องหลานางเอกสาวลาวเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตครับสปป.ลาวทุกคนครับ
ชอบไปชาวเมืองจำพร
ไปก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอสมมาพาควรกับรู้สึกว่าฮ้อนๆครับยากตลาด <laughs> เพราะว่ามันแดดครับมื้อนี้มันแดดมันบ่ทันได้ค่ำแห้งอะนะก็ขอบมกขอบใจน้องหลาหลายๆที่พาเลาะพาเบิ่งพาย่างเบิ่ง
ขอบใจที่มาแวะบ้านเฮาที่มาแวะตลาด
ก็วัน วันนี้อาจสิได้ล่ำลาเด้อ ก็โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับขอบคุณทุกๆคนครับครับ
ขายแล้วอันนี้
โอเค
ติดตามกันหลายๆเด้อ
<laughs>